จำแทบไม่ได้เลยนะคะ อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์และเป็นอดีตเจ้าอาวาสนครสวรรค์ด้วยนั่นก็คือทิดสฤษดิ์ค่ะ ดูสิคะวันนี้ใส่แมสใส่หมวกปิดบังใบหน้าเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวออกมานาหูเลยนะคะ ว่ายักยอกเงินวัดค่ะ เอาไปเปย์ให้กับสีกา แล้วก็มีโลกตั้งสามใบด้วยกัน ที่สำคัญแล้วเนี่ยวันนี้ฝั่งผู้หญิงค่ะ ที่เขาบอกเป็นเศรษฐีนีโมจินะคะ คุณภูทินี สีกาน้ำหวาน บางคนก็เรียกเธอแบบนี้ เธออายุ ห้าสิบหก ปีแล้วนะคะ โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวค่ะ ข้อหาก็คือสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์นั่นเองนะคะ คือจะว่าไปก่อนหน้านี้มีข่าวทิดสฤษดิ์นะคะ คือพระมีโลกหลายใบ และโลกแต่ละใบก็มาแฉกันเองนั่นแหละค่ะ เพราะอะไรมีความหึงหวงกันเกิดขึ้น แล้วก็มีข่าวออกมานะคะว่าทิดสฤษดิ์อยู่กินกับสีกาน้ำหวาน หรือว่าเศรษฐีนีโมจินครสวรรค์แห่งเนี้ยสิบห้าปีแล้วนะคะ อยู่กันแบบฉันสามีภรรยาเลย และสีกาก็ร่ำรวย มีบ้านหลายหลังมีรถหลายคันนะคะ และผลปรากฏว่าพอฝั่งผู้ชายก็คือทิดสฤษดิ์เนี่ยไปติดพันข้าราชการจากสถาบันสงฆ์แห่งหนึ่ง เรื่องมันก็เลยแตก เรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมา บิ๊กเต่าบอกว่าเรื่องนี้ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวต้องสืบจนรู้แหละ นี่แค่เงินวัดเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมในเรื่องของการสร้างอุทยานพุทธสวรรค์อีกด้วย คือง่ายๆบิ๊กเต่าบอกเลยว่าเป็นเรื่องของพระเอาเงินให้แฟนค่ะ